ครับผมวันนี้ก็อยู่กับบรรยากาศแบบง่วงๆครับกับตู้ลำโพงที่สายฟังเพลงสายนอนเวนครับแนะนำเลยครับสามตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์แน่นอนครับรับรองว่าซื้อไปแล้วครับตั้งในออฟฟิศ หลับแน่นอนครับเพราะว่าสามตัวนี้เป็นตัวที่ดังหวานมากครับผมครับและผมก็แนะนำหลายอย่างครับอย่างตัวเนี้ยตัวแรกครับผมตัวนี้ก็เป็นตัว คู่ประจำกายผมเลยครับไม่ว่าเป็นอาบน้ำฟังในห้องทำงานในห้องนอนโอ้โหฟังหมดครับผมสำหรับตัวนี้ถือว่าเด่นมากครับผมครับสำหรับฟังละเอียดฟังดีชิลเน้นฟังแบบสบายๆครับผมครับ character ตัวนี้ก็คือครับฟังแบบเนียนๆเพราะๆเบาๆได้หมดสำหรับตัวนี้ครับตัวนี้ก็ถือว่าหนึ่งรุ่นที่ขายดีครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีถึงที่บ้านครับในนี้ก็จะมีพวกกระแทกเบสหลังครับอยู่ข้างหลังครับจะเป็น sub bass ข้างหลังครับเหมาะสำหรับงานในห้องมากกว่าครับผมครับพวกนี้ก็เป็นการปรับเบสปรับกลางได้เลยสำหรับตัวนี้ถือว่าคุ้มมากหูหิ้วโลโก้เอกซาวด์ถือแบบเก๋ๆไก๋ๆได้เลยครับผมครับ เข้าห้องน้ำก็ถือไปวางที่ข้างส้วมเราได้แปรงฟันก็ถือวางหน้ากระจกได้โอ้โหได้ครบจบมากสำหรับตัวนี้แค่ราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมครับทีนี้ใครต้องการความใหญ่ขึ้นมาอีกครับตัวนี้ก็ได้ความใหญ่ขึ้นมาครับความชิลขึ้นมาเบสก็มาตามความใหญ่และตามราคาครับตัวนี้ราคา สามพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านเหมือนกันครับในตู้ก็จะเป็นดอกเบสสองดอกเลยครับผมก็มีแรมอีกสองสำหรับตัวนี้ครับผมครับตัวนี้ก็จะเก๋ไก๋ขึ้นครับมีเช็คแบตให้ด้วยครับผมครับ volume ก็เป็นตัวสีสันครับสง่าตามากขึ้นหมุนง่ายมากขึ้นครับปรับง่ายมากขึ้นสำหรับตัวนี้ครับผมครับตัวนี้ครับเราก็เป็น port ล่างครับหลักครับเราจะทำให้เหมือนเพื่อนครับ port ล่างเพื่อนเราจะตั้งอยู่ไหนก็สามารถเปิดได้เลยสำหรับตัวนี้ครับผมครับแนวเสียงครับติดเบสหน่อยกลางแหลมชัดสำหรับตัวนี้กับราคา สามพันเก้าร้อย บาทครับผมครับป่ะทีนี้ขยับอีกรุ่นครับใหญ่มากขึ้นครับตัวนี้ก็เป็นดอกลำโพงสองดอกแล้วก็จะมีแหลมอีกสองดอกครับผมได้เสียงที่ดังมากขึ้นครับผมครับความไกลก็ดังมากขึ้นด้วยตัวนี้ครับผม port ลมข้างล่างครับผมครับ port ลมข้างล่างเพื่อให้ได้เบสกระจายมากขึ้นครับถามว่าความดังดังมากแค่ไหนครับก็ ดี ไอ วาย แล้วก็มีหลายรุ่นครับนี้เป็นรุ่นเล็กของเราสำหรับสามรุ่นนี้ครับผมครับแล้วใครต้องการครับฟังคนเดียวฟังกับเพื่อน ฟังกับเพื่อนคือฟังกับเพื่อนเยอะๆคือตัวนี้ครับผมแนะนำเลยครับผมว่าเป็นในห้องนอน ร้านอาหารนั่งชิวตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้หรือห้องอาหารที่ใหญ่ขึ้นนี้ก็ตอบโจทย์ได้แบบกินกาแฟร้อนๆเย็นๆได้หมดสำหรับสามรุ่นนี้ครับผมครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
ท่านใดที่สนใจครับก็สามารถสั่งซื้อได้ครับผมครับซื้อตามแนวตัวเองครับอยากฟังคนเดียวรักในเสียงเพลงตัวนี้ไปเลยครับคู่ใจผมเลยตัวนี้ครับผมครับห้องใหญ่มากขึ้นครับฟังในครอบครัวมากขึ้นก็ตัวนี้ไปได้เลยครับ สามพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงบ้านห้องใหญ่มากก็ดีกดตัวนี้เลยครับ สี่พันเก้าร้อย บาทซื้อตามสไตล์ตัวเองตามการใช้งานตัวเองครับผมคุณครับผม